ใช่เหรอ
ใช่ผมมาถึงก็คือเล่นเลยอะเพราะมาถึงก็คนเยอะแล้วอะพี่
เต็มหนาม
บางบุรีบองมาสิบอะ แต่มาจริงๆคือเกือบยี่อะ
ยี่สิบ
เออ
สิบกี่คน
อะไรนะพี่
กี่คนเนี่ย
ปาน่ะเหรอ ไม่รู้ไม่ได้นับเลยเต็มสนามอะ
เยอะก็ฝั่งเราอีก
เกินสิบพี่
พอพี่ใช้กลับแล้วอะ
โอ้ยพี่ใช้เล่นตั้งแต่เกมแรก
ยังไม่ได้ไปเลยเต็ม
อ้าวอ๋อคนละข้าง
พื้นเต็มเลยนี่
แต่กาวหลุด
กาวดุดเพราะว่าเคยซื้อมาใส่สนามนู้นแล้วมันจังหวะเลิกเล่นไป มีโควิดอ่ะ
อ๋อปล่อยวางไว้
ทิ้งไว้เป็นปีๆเลย มาใส่ทีแม่งกาวหลุด
เสียดายเลย
งงมากเลยเนี่ยดูพื้นเต็มหมดเลย ให้กราฟกราฟไม่เอาด้วยเท้าเยอะ
ไปสำรอง อันนี้ติดกาวก็ใช้ได้แล้วนี่
เออ
มีร้านทำไม่ใช่เหรอพี่
นี่ ไม่ต้องร้านทำหรอกซื้อกาวเองใช่ไหมกันเดี๋ยวนี้มีกาวขายนะ
เขาเหนื่อยกันแล้ว
ดูจะเหนื่อยจริงเหนื่อยกันจริง
เหนื่อยพี่โห เล่นกันเต็มที่เลย
ตอนแรกนึกว่า กราฟกับการโกหก
ทำไมอะพี่
บอกเล่นไปสิบสิบเกมแล้ว
เกือบถึง
บอกว่าเวอร์เปล่า
คือเล่นมีทั้งหมดสามคู่ครับ
เออ
เล่นเสร็จก็ออก
หกสามคู่นี่หกทีม หกทีม
ใช่ใช่สามคู่หกทีมเล่นสนุกสนุก วันนี้รู้เลยใครเล่นยังไงบ้าง
พี่ก็ลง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 ไปเลยไม่ได้ตัดเสียเวลามันเป็นสิบคลิปเลยเมื่อวานอะ
เอาเหรอ เยอะเยอะเมื่อวานโอ้โหเกมสุดท้ายยังมัน
เหรอ
เมื่อวานในการไม่ได้ถ่ายไม่ใช่เหรอ
การถ่าย
มีแค่กันกับใครไม่รู้แล้วก็พี่นัทแล้วก็พี่ดีม
อ๋อดีมดีมน่าจะดีม
อ่า
ยิงแล้วมองหน้าพี่ลิมนะ นี่ เล่นอยู่แล้ว นี่รุ่นรุ่นรุ่นพวกเองเองนะ อายุมากกว่าเองสองปีเสื้อแดงอะ
รุ่นเดียวกับเกาลัด
เออ ใช่ปะสองปีปะ
เบอร์สิบห้าเหรอพี่ โอ้ ไอ้ดิม เป่าเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้ย
เล่นดีเกิน
เฮ้ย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  หลุดหนึ่งหลุดสอง
ดื่มน้ำก่อนน้ำก่อน อะไรวะ
โอ้โหหกหนึ่ง
พี่ดิมฟิตเว้ย
พี่ลิ้มเอาเรื่อง เฮ้ยเอาอีกแล้ว โอ้
เฮ้ยอ่ะ
ระวางสวยมาก
เฮ้ย เมื่อก่อนพี่ลิมในทีมเดียวกับพี่กอฟนะ ทีมเดียวกัน
ทำไมอะพี่
เมื่อก่อนทีมเดียวกัน
เอาเหรอ
เออ อยู่
เอางี้ก็เล่นรู้กันหมดอะดิ
เมื่อก่อนนี้คือสิบเป็นสิบปีแล้ว
โอ้โห นานนะนานมากเลย
สิบปีสิบกว่าปี โอ้โห เมื่อก่อนพี่เขาผอมกว่านี้ แต่เป็นบึกๆนะเป็นแบบกรามกราม
เป็นล่ำอะนะพี่ นี่ก็ดูหนาอยู่นะ
นี่พี่เขาไม่ได้เล่นนาน
ไปเป็นโค้ชแทนใช่ไหม
นะ
ไปเป็นโค้ชแทน
ใช่ เคนไม่มาเลยวันนี้ เคนยิง
เฮ้ยขิงหน้ากล้องว่ะคนเนี้ย
อะไรไม่เล่นน่ะ
ต้องทำเท่ไปก่อน พี่ตีปังสนามโอ้
พี่ติกลัวเมีย
โห
เดี๋ยวเจ็บแล้วเมียด่าพี่ลิมบอกผมอยู่
ถ่ายถ่ายไหม
ดีๆอยากอยากอยากโดนกระทืบ เพราะถ้าไม่ใส่นานจะลองมาใส่ดู นี่ยังพื้นยังเต็มอยู่เลย อยู่ตรงเนี้ย ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
แหล่ไอเทม
นานไปไหม
โอ้โห นี่ไม่เป็นไรเหรอพี่
พี่นิกโหดอ่ะ เฮ้ย แต้มทิป
ยิงไปเลยพี่นิกเขา rebound ได้ยิงเลย
ได้ยิงยิง
โอ้ย
นี่เราเรากินฟาวเนี่ยจังหวะขึ้นมาอย่างเงี้ย ให้ให้
เขาเอาฟาวลง
เบี่ยงให้ไปโดนไปโดน
มันเป็นเทคนิคไง
เทคนิคดี
stop ยิงตอนขึ้นอ่ะผมก็ใช้เพราะว่าผมดูเขาใช้
อืม ดูบ่อยๆนะเดี๋ยวเราก็เอามาใช้เอง
ดูบ่อย ช่วงก่อนที่ว่าหลังแข่งไอ้อะไรนะที่แข่งที่ผมมาช่วงใช่คือจีนนะ
ตัวจีน มาด้วยเหรอ
ผมผมมากดช็อตเขาแข่งไง
ในช่วงกลางนะ
ใช่ใช่หลังจากนั้นผมก็ ขึ้นกรุงเทพแล้วก็มาเล่นนี่ผมก็ใช้ ตอนนั้นที่เล่นดีๆอ่ะผมก็ใช้เทคนิคที่เขาเล่นกัน
ตัวจีนเนี่ยจ้ามาอย่าง
ผมมาดูก็ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กชวนมาดู
แต่ยังไม่เล่นอ๋อพี่ยังไม่เห็นเองเลยเองมาด้วย เองเห็นพี่ป่ะ
มานั่งดู
เขาให้ไป
ผมยัง
เปลี่ยน scoreboard อยู่ไม่ใช่หรอ
ยังไม่เห็นพี่
ผมยังไม่รู้จักพี่เลย
ตอนนี้รู้จักยัง โหดไหม
งั้นงั้นอะ
<laughs>
ชิงแป้น
เฮ้ยนี่
<laughs> นายไม่หัวเราะเลย
อืมอืมอืม
เฮ้ยตัวจีนไอ้กันไอ้กันก็ยังไม่มาตัวจีนเขาไปแข่งมายัง
ยังพี่มันเพิ่งมามันเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
เดือนเดียว เดือนเดียวเล่นได้ขนาดนี้แล้วอ่ะ
อุ้ยมันเล่นตั้งแต่เด็กแล้ว
มันบอกเดือนเดียวมันไปบังคับเพื่อนให้เล่นตั้งแต่เด็ก เดือนเดียว
มันเคยเล่นที่บ้านตอนเด็ก
เล่นต้นเดือน
อันนั้นเล่นก็คือเล่นไงนี่ฝึกไง
เดียว